เฮีย เอากูพูดไปทั่วไอสัตว์ ว่ากูหลุดว่ากูรั่ว มาดูบ้านกูอยู่ในซอยไอสัตว์ คุย เย็ดแม่ไอสัตว์พวกมึงอย่ามั่วไอสัตว์อย่าคุยไปทั่วพวกมึงเป็นเฮียอะไรชอบพูดลับหลังแล้วคุยกันมั่วทำตัวแบบโคตรจะชั่วกูนึกแค่ว่ามันบ้าที่ไหนไหนว่ากูโคตรจะหาไอสัตว์ทั้งบ้าทั้งมั่วไอเฮียมึงทำเป็นถากเถียงแต่ไม่ชำนาญกูขอพวกมึงนะสัตว์ว่ากูน่ะรำคาญกูทำของกูกันอยู่อย่างเงี้ยกูทำกันมาตั้งนานแล้วกูจะไม่พูดถึงมึงเพราะมันเป็นเรื่องเมื่อวานมันเป็นเรื่องเมื่อวานสัตว์
เย่ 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 เย่
กูไม่จำหรอกพวกมึงกระจอกสัตว์แผลกันจนถลอกสัตว์กูมีแผลที่ตรงข้อศอกสัตว์มันเป็นย้ำเตือนสัตว์มันเป็นคอยเตือนบอกหัวใจว่าอย่าไปแพ้พ่ายกับพวกมึงสัตว์พวกมึงอย่ามาแอคและอย่ามาตึงสัตว์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงมาเจอกับเพื่อนกูสัตว์กูบอกเลยว่าธีระเดชนั้นให้เข้ามาดูไอสัตว์และตอนนี้กูอยู่คนเดียวได้ไอสัตว์ว่าพวกมึงก็คงจะพ่าย
เย่ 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 หัวใจ คนเดียวได้ พ่ายเลย
ไอสัตว์ไม่ต้องมาเรียกพวกกูนั้นไม่ไปไหว้เพราะตอนกูอยู่คนเดียวกูเคยนั่งร้องไห้มึงใช้ชีวิตไปเหอะอย่ามายุ่งกับของกูไอสัตว์มึงยังไม่รู้ว่ากูแม่งเมาจัดไอสัตว์ถ้ามึงเดินสวนมึงคงจะเซลับถ้ามึงจะโดนกูกูจะเสยมึงด้วยหมัดไอสัตว์ก็คงจะหลับกันไอเหี้ยมึงคงจะเศร้าไอเหี้ยเมียมึงกูเห็นไปเด้ากับใครไม่รู้ไอสัตว์กูว่ามึงคงจะเศร้าไอสัตว์มึงเป็นแมงวีไอสัตว์เดี๋ยวเมียมึงเป็นแมงเม่าไอเหี้ยมันเด้าไอสัตว์กูบอกไปแล้วว่ามึงอย่ามั่ว
ไม่ไปหรอก ฮ่าฮ่า กู จัด ชั่ว
อย่าเอาเรื่องเราไม่จริงไปคุยไปทั่ว
ทั่ว
ไอสัตว์เป็นแค่ข้าวดิบเดี๋ยวกูจะเอาไปคั่ว
สุก
กูบอกกับพวกมึงแล้วว่ากูไม่ได้บ้ากูไม่ได้มั่วไอสัตว์มึงพวกมึงชั่วไอสัตว์
สัตว์
ก็พวกมึงรั่วไอสัตว์
เย่
กูไม่อยากจะคบไอสัตว์กูบอกเลยว่าพวกมึงก็เป็นแค่แบบสัตว์นรกอะไอเหี้ยบัดซบบัดซบจริงๆทีหลังก็มาพูดต่อหน้านะไอสัตว์ลับหลังกูไม่ได้ยินไอเหี้ย
เย่ นรก
สัตว์ ท้ายซอย